ครับก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพยิ่งนะครับ แล้วก็สวัสดี นักเรียนบาลี ทุกท่านนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะได้มา พบปะกันนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรก ใกล้สอบแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ เดือนหนึ่ง ช่วงเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สำหรับชั้นประโยคหนึ่งสอง ประโยคสูงก็ประมาณ กี่วันเลยสิบสองวัน ช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายก็จะ ต้องเตรียม ความรู้อย่างเข้มข้น แล้วก็เตรียมร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเตรียมจิตใจนะ โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ย เรื่องจิตใจ ก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เรียกว่าสำคัญมากกว่าเรื่องวิชาการด้วยซ้ำนะ โดยเฉพาะ ชั้นประโยคสูงๆเนี่ย เหลือไม่กี่วันที่จะสอบเนี่ยนะครับ ต้องเตรียม ในส่วนของ เรื่องจิตใจให้ดีนะครับ โดยเฉพาะการทำสมาธิ สวดมนต์ <laughs> หรือการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะอย่าง สมัย ผมติวอยู่วัดสร้อยทองเงี้ยต้องไปกราบหลวงพ่อเหลือไปปล่อยปลา นะฮะ มีบางเคสบอกว่าปล่อยปลาไหล จะได้ไหลไปเลยนะฮะ สอบผ่านไปเลย อ่า ปล่อยปลาช่อนจะได้กรรมการ จะได้เมตตาช้อนขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ อ่าก็เป็น เคสของแต่ละบุคคลนะเป็นความเชื่อนะครับ เพราะนั้นอะไรที่เป็นขวัญกำลังใจ ในช่วงท้ายนี้ก็ นะครับเอาหมดนะฮะ เอาหมดนะ แต่สิ่งที่ สำคัญที่จะสร้างขวัญกำลังใจของเราก็คือฐานของจิตเรานะครับ สร้างฐานของจิตเราให้มั่นคงด้วยด้วยสมาธิฮะ ด้วยสมาธิด้วยความมั่นใจ ด้วยความศรัทธานะพละห้านะ เอาพละห้ามาใช้นะครับ ตอน ช่วงสมัยผมสอบ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยก่อนสอบนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่การที่เราจะผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ นะครับ ก็ต้องอาศัยกำลังนะ หรือพละห้านะ พละห้าศรัทธา สติ สมาธิวิริยะปัญญาใช่ไหมครับ ผมว่าจะเรียงลำดับผิดนะ ก็ประมาณนี้ เอามาใช้ศรัทธาคือมีความเชื่อว่าเราเนี่ย สามารถที่จะทำได้ ความรู้ความสามารถ ที่เราสั่งสมมาเนี่ยทั้งปีเนี่ยจากครูบาอาจารย์เนี่ย สามารถที่จะทำให้เราสอบผ่านได้ ศรัทธาความเชื่อ วันกองทัพไทยที่ผ่านมาเนี่ย เรา ก็ได้แง่คิดนะครับได้แง่คิดว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ตอนช่วงที่หลุดเข้าไปในวงล้อมของศัตรู ของทัพข้าศึกพม่าเนี่ย นะ หากพระองค์ไม่มีศรัทธาว่า จะสามารถเอาชนะ ศัตรูอริราชศัตรูได้เนี่ยก็ คงจะไม่มีเอกราชของประเทศไทยในวันนี้ เพราะพระองค์มีศรัทธานะ มีความเชื่อ ว่าจะต้อง นำกองทัพไทย นำชาติไทย ให้เป็นเอกราชให้ได้สามารถที่จะชนะอริราชศัตรูได้ นอกจากมีความเชื่อว่าจะชนะได้แล้วเนี่ยยังมีปัญญานะ ยังมีปัญญา นะมองว่าการที่เราจะหลุดมาผู้เดียวเนี่ย นะ จะเอาชนะศัตรูได้อย่างไรด้วยวิธีการใด นะ แล้วก็ใช้ ระเบียบวินัยใช้ศีลที่ฝึกมาดีแล้วนะ ในการที่จะเข้าต่อกรเอาชนะข้าศึกได้เพราะนั้นก็เช่นกันครับเราก็ปรับเอามาใช้ ใน ชีวิตของนักเรียนของเรา เบื้องต้นเนี่ยเราต้องเชื่อก่อน ว่าเราสามารถที่จะพิชิตข้อสอบได้ สามารถที่จะเอาชนะข้อสอบได้ นะฮะ เชื่อมั่น แบบแบบโดยวางใจเป็นกลางด้วยนะฮะ เชื่อมั่นโดยวางใจเป็นกลาง นะ โดยความรู้ความเพียร ที่เราสั่งสมมาตลอดทั้งปีเนี่ย นะ จะสามารถ นะเอาชนะข้อสอบได้นะครับช่วงนี้ สิบกว่าวันนะฮะ สำหรับประโยคสูงก็ดูสบายๆ นะประโยคหนึ่งสองก็ตอนนี้เหลือประมาณสามสิบกว่าวันก็ยังมีเวลาอยู่นะครับยังมีเวลาอยู่ถ้าผมมีเวลาเนี่ย ผมก็จะมา ช่วย ในส่วนนักเรียนที่ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาดึกๆมาค่อยมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามามาว่าไปด้วยกันอาจจะในส่วนของไวยากรณ์ประโยคหนึ่งสองสัมพันธ์ แล้วก็ไวยากรณ์ประโยคสามนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาเนาะประมาณเดือนกุมภาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกัน นะครับก็ยังไงก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ถวายกำลังใจนะครับพระภิกษุสามเณร นะครับถึงแม้จะมาอยู่ในกองทัพแล้วก็ยังไม่ทิ้งกองทัพธรรมนะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนอยู่ นะครับวันนี้ผมไม่ได้เตรียมพอดี ไม่ได้เตรียมแบบสกรีนหน้าจอครับ ก็เลยเอาหน้าสดเลย นะครับไม่ต้องเตรียมอะไรมาก <laughs> เอาสดๆนี่แหละ นะครับวันนี้ มีเวลาว่างเว้นจากภารกิจนะครับซึ่งภารกิจของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับที่ผ่านมาก็เตรียมอัญเชิญ พระบรมรูปนะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็พระรูปองค์บิดาสามเหล่าทัพ ขึ้นประดิษฐาน ที่อนุสรณ์สถานสำนักงานปลัดกระทรวงกลากระทรวงกลาโหม ส่วนแยกศรีสมานผ่านไปเมื่อวันที่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านั้นวันที่แปดธันวาก็มีพิธีหล่อ นะครับเททองหล่อจากนั้นอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณพระแท่นชัยมงคลเนี่ยวันที่สิบหก มกรา ที่ผ่านมาแล้วก็มีพิธีสมโภชวันที่สิบแปดตรงกับวันกองทัพไทยที่ผ่านมานะครับในส่วนของกองอนุศาสนาจารย์กรมเสมียนตราสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็ มีหน้าที่เป็นแม่งานหลัก ในการจัดงานนะครับก็งาน ค่อนข้างหนักหลังจากนี้ก็นะครับ อาจจะมีเวลานะครับมาพบปะพูดคุยกับนักเรียนแล้วก็ สอดแทรก ในส่วนเคล็ด วิธีการต่างๆ ถวาย กับนักเรียนได้บ้างนะครับ ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับถือว่า ได้ ถวายความอุปถัมภ์ นะครับกับนักเรียนนะครับความสะดวกถวายกำลังใจ กับนักเรียนบาลีทุกท่านครับ วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับผมมาทดสอบดู ว่ายังไลฟ์สดได้หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวก็เตรียมระบบ สกรีนหน้าจอนู่นนี่นั่นเพื่อจะ ถวายในส่วนของไวยากรณ์นะครับบ้าง นะครับวันนี้ก็ ประมาณ สิบ นาที นะครับคงสมควรแก่เวลาถวายกำลังใจ กับทุกรูปแล้วก็ให้กำลังใจบสทุกท่านครับขอให้เรามั่นใจ นะครับว่าเราทำได้ แล้วศรัทธาตัวนั้นแหละจะเป็นแสงสว่าง ส่องนำทางของเรา ไปถึงเป้าหมายครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ coming soon ครับ